วันนี้หงมีเวลาว่างค่ะ <laughs> มีเวลาว่างก็เลยพาทุกคนมา จะบอกว่า ทุเรียนที่เชียงรายมีแล้วนะคะ ไม่ต้องไปไกลแล้ว เดี๋ยวพามาดูสวนทุเรียนแล้วก็ พอดีเมื่อวานเนี่ยมีพี่เขาซื้อไปฝาก ติดใจอร่อยมากหงตามมานี่เลยทุกคนเนี่ย ว้าย เนี่ยใครจองส่งไลน์มาเลยนะเนี่ย โอ้โห เสียดายด้วย คือว่าวันนี้หงอยากกินกรอบนอกนุ่มในเหมือนเมื่อวานนะ แต่คุณลุงบอกว่า มันหมดแล้วละสิ แบบเมื่อวานอะกำลังลุ้นลุงก็กำลังเคาะ เคาะอยู่ว่าจะเจอไหม อันนี้หนูจะเอาไปฝากคนงานหนูก็ได้อันเนี้ย
โอ้โห
อันนี้มีกี่โลคะเนี่ย
หกกว่ามั้งเมื่อวานก็หก
6 กว่าเลยเหรอว้าวใจ
ไหวเปล่า
เนี่ยค่ะเมื่อวานเนี่ยพี่หนิงเนี่ยแหละซื้อไปฝากหงกินแล้วติดใจตามมาเป็นไงล่ะคะกิเลสในการกินนี่มันอันตรายมากเลยนะ
ของฝากซื้อ เจอของดี
โลภะในการกินเนี่ยดูสิขนาดกินแล้วยังต้องตามมาเดี๋ยวดูคุณลุงโอ้
ไม่ต้องซื้อทางตาใจดี
ดูอ่ะแล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้พรุ่งนี้ได้ครับ
อันนี้พรุ่งนี้ได้ เนี่ยใครจะจองเนี่ย ดูดิขนาดลุงยังไม่เปิดร้านนะหงกับพี่หนิงมาบุกร้านคุณลุงแล้วเนี่ย
ต้องภาวนาว่า
เนี่ยค่ะ
อยู่ไหมนะ
วันนี้ว่าจะไม่เปิดนะ
ก็หนูก็ว่า
คุณลุงบอกวันนี้จะไม่เปิดก็ไม่เปิดจริงนะโต๊ะยังไม่ได้วางเลยนะแล้วมาบุก
หนูก็ว่าวันนี้ไม่อยู่ หนูไว้ก่อนว่าหนูไม่ได้ของ
อ่ะคุณลุงสัมภาษณ์หน่อยว่าเนี่ยสวนคุณลุงอยู่ตรงไหนจุดไหนอะคะพอดีหงถ่ายคลิป
พรุ่งนี้ อยู่ติดกับโบราณสถานพระเจ้ากือนาครับ
อืม
ทาง
บ้านไตรแก้วนะแถวบ้านไตรแก้ว
ครับถูกแล้วทางไปเชียงรุ้งนะครับ
อืม
ทางไปเชียงรุ้งนี่ถ้าเรามาเขาเรียกว่ามาจากอะไรนะ
ระวัง บ้านฟาร์มไม่ใช่ไหม
มาจากเราต้องมาจากบ้านฟาร์มนะทุกคน
มาข้ามสะพานนะคุณ
ต้องมาข้ามสะพานก่อน
แต่ถ้ามาหน้าพ่อขุนออกป่ายางบนมานี้ก็ไม่ต้องข้ามจ้ะ
ไม่ต้องข้ามโอเค
ครับ
อ๋อจากในเมือง
แล้วสวนคุณลุงก็จะอยู่ขวามือใช่ไหมแต่ต้องสังเกตป้ายหน่อยเพราะว่าคือลุงเปิดสวนทุเรียนมากี่ปีแล้วคะ
ขวามือครับ เจ็ดเอ้ยกำลังเปิดปีนี้แหละคุณ
เปลี่ยน
<laughs> กำลังเปิดปีนี้
กำลังเปิดปีนี้
คุณลุงต้องทำป้ายใหญ่ๆตรงถนนหน่อยนะเนี่ย
มันมีที่เดียวละคุณกลางทุ่งนามีป่าทุเรียนไง
ก็มันคือถ้าเกิดคนไม่ตั้งใจจริงๆมันจะไม่เห็นไงใช่
ไม่ แล้วแต่คุณมีบุญค่ะ
แล้วแต่คนมีบุญ
พี่เห็น คนมีบุญคนชอบทุเรียนจะเห็นค่ะ
คนชอบทุเรียนคนชอบทุเรียน
เพราะว่าเห็น
คือแบบไม่ผิดหวังอ่ะ
ยอดทุเรียนก็รู้แล้วไงแหลมๆเนี่ยต้นทุเรียน
ใช่ใช่
ว่าพี่เป็นชาวสวนทุเรียน
โอ้โหคุณลุงดูแลคุณลุงทั้งหมดมีกี่ร้อยต้นนะคะ
มี110 ต้นครับ
110 ต้นแต่ละปี พอหน้าทุเรียนใกล้จะสุกแล้วเนี่ยถ้าใครอยากจะได้เนี่ยถ้าจะโทรมาจองอ่ะขอเบอร์คุณลุงหน่อยค่ะ
ครับได้เลยครับ
เบอร์อะไรคะ
066
066
137
137
1589
ค่ะอีกรอบนึงนะคะ
066
1 3
137 1589
ชื่อคุณลุงอะไรคะ
ตะเลินครับ
เจริญลุงเจริญ
ลุ งเจริญ มีความภูมิใจค่ะว่าที่เชียงรายเรามีสวนทุเรียนไม่ต้องไปไกล
ไม่ต้องไปไกลนะครับ
กินแล้วรู้สึกมั่นใจมากว่าคือเขาบอกว่าเวลาตัดทุเรียนมาเนี่ยเขาบอกว่า ก้านทุเรียนเนี่ยเขาจะต้องป้ายอะไรอย่างงี้นะเวลาถ้าเรากิน
มีครับมีฮอร์โมนนะครับ
ถ้า ใช่ไหมคุณลุงมีป้ายฮอร์โมนไหมคะอ๋อ
ครับ ครับ ฮอร์โมนครับเป็นฮอร์โมนนะครับ
เป็นฮอร์โมน
ไม่ใช่ยา
ไม่ใช่ยาใช่ไหมอ๋อ
ครับ ที่เขาว่าป้ายยาป้ายยาเขาพูดไม่ถูก
เขาพูดไม่ถูกใช่ไหม
จะเอายาอะไรมาป้ายอะคุณ
อ๋อแล้วฮอร์โมนทำจากอะไรอ่ะ
ฮอร์โมน หยอดสับปะรดนี่แหละครับ
อ๋อยอดสับปะรดเหรอ
อันเดียวกัน เขาไปหยอดสับปะรดให้
ก็เหมือนวิ
มันออกลูกนี่
ตามินให้คนกินนั่นแหละพวกฮอร์โมนผลไม้ใช่ไหมลุง
เออใช่
อ๋อ
แล้วอีกอย่างเขาเอาM100กับผสมกับ เหล้าขาว อันนี้
อ้าวแล้วลุงกำจัดศัตรูพืชด้วยอะไรอ่ะ
อ๋อ
ศัตรูพืชนี่มันเป็นพวกสารชีวพันธุ์ครับ
อ๋อ
สารชีวพันธุ์ปลอดภัยครับปลอดภัย
ปลอดภัยนะเพราะลุงทำเองลุงทำเอง
ปลอดภัย เราก็กินอย่างมั่นใจไง
ลุงก็บวชมาแล้วด้วยใช่ไหม
<laughs> ลุงบวชมาแล้ว
คนมีธรรมะ
<laughs> คนมีบุญได้กินของอร่อยเดี๋ยวเราจะดูข้างในว่า สุกหรือยัง ป้าดู
แล้วแต่
โอ้ย
เสียงมีดคุณลุงคมคมค่ะ
ลูกค้าชอบ
สวยมากเลย
มีดเล็กนิดเดียว
ทุกคน มาดูข้างในลุ้นกันน่าดูเลย ต้องคุณลุงตรวจให้หน่อยแล้วล่ะ
โอ้ยสวยเลยคุณ
เอาแล้ว
ว้ายสวยเลย
อืม
หงกิน
เอาโอเคเอาเลยค่ะเอาเลยแกะเลย
ให้กินเลย
น้องหงจะชอบไหมแบบนี้แข็งไปไหมก็ช่างเขา
แกะเลย
ถ้ามันสุกอย่างนี้แล้วแกะง่ายคุณ
นี่มืออาชีพแกะทุเรียนลุงบอกว่าถ้าสุกแบบนี้แกะง่ายนะทุกคน
มีดแบบนี้
แล้วก็มีหั่นตรงตูดด้วยปาดก้น
คุณ
ไม่ต้องตูเลยครับ
ออก
แล้วก็วางแล้วก็
ปาดตรงก้นออกนะคุณ
นี่ลุงต้องเรียนมาด้วยป่ะเนี่ย <laughs> อาจจะมาขายทุเรียนได้ปีแรกเก่งนะ
ก็จะมาขายทุเรียนได้ไหมเลย คนก็เหงื่อย้อยเลยตอนเนี้ยเหงื่อตกเลย
ใครจะเอาอีกบ้างเนี่ย
ลุงเขาปอกซะก่อนนะ แกะทุเรียน
ตาก็ใหม่เหมือนกันนะ
ตาเขาก็ใหม่ ไม่เป็นไรเรารู้กัน มือใหม่
มือใหม่นะ
ปีนี้
<laughs> มือใหม่
โอ้ยแต่ถ้าลุงทำป้ายนะลุงเอ้ย มันจะเขาเรียกว่า
ไม่มีที่จอดรถเดี๋ยวคนด่าอีก
โอ้ย
ต้องทำที่จอดรถให้เขา
ข้างหน้าลำบาก เนี่ยตัดเป็นพู
ป้ายตรงนี้อีกแบบนี้อีกนะ
มันจะได้สวยๆแกะง่าย
ทุกคนเนี่ยทุกคน เนี่ยอ๋อ
มีดมันต้องคมไงน้องหง
หอม หอม
แล้วก็กรีดข้างล่างข้างหลังน้าพี่หนิงอะอยากมากินมากเลยมาจากออสเตรเลียนะ
แกะ ตรงนี้อีก
น้าปุกมาจะหมดแล้วยัง
ว้าคุณลุง ว้า โอ้โห ภูมิใจเสนอนะคะ
ขนาดนี้สวยไหม สวยไหมคุณมีกรอบนอกนุ่มใน
สวย
ลองชิมดิ
เดี๋ยวขอกินอันนี้หน่อยนะ
นี่มันจะอร่อย
ว้า
ปาร์ตี้กันไปป้าต้อยครับ
มากเลย
ทันนะ
เราเอาอย่างนี้เลยหรือจะเอาออกจากหนาม
น้องหงจะเก็บไปแบบนี้เลยไหม อืม
ว้า
นี
ว่ ว้า
แตกไปหน่อย
วแตกไปหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหงจะกินอันแตกนี้ก่อนนะอันที่ไม่แตกเอาไปให้ลูกน้อง
เออ คือมันสดมากอะค่ะมันสดมากๆ เป็นไงล่ะกรอบนอกนุ่มใน
ละมุนมากอร่อยมาก
เอาไปเทียบกับหน้าน้องนี่โหแต่ละแบบภูนี่แบบ น้ำลายไหลเลยนะคะ
สุดยอด
ผู้ชมทางบ้านน้ำลายไหล
อันที่ไม่สวยนี้เดี๋ยวเราเอาเองเอาสวยๆไปให้ลูกน้อง
ไหนดูดิไหนดูดิ
อันที่ไม่สวยเนี่ยหงจะเอาไปกินเองอ่ะ
ไหนพี่ชิมอันนี้
พี่หนิง <laughs> พี่หนิงกินด้วยถ่ายด้วย
พี่ลืมชิมเอาอันนี้
นี่เดี๋ยวน้องเอาให้ หันกล้องไปหาพี่หนิงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หันนะ
เดี๋ยวก่อนน้องทำคลิปก่อน
ชิมบ้าง ไหน
นะแป๊บนึง เดี๋ยวพี่หนิงถ่ายดิ
ชิม
อ่ะโอเค ป้อนพี่สาว พี่เอาทั้งหมดเลยเอาทั้งหมดเลยเอาทั้งหมดเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ สุดยอด
เดี๋ยวเพิ่งหยิบเพิ่งหยิบเพิ่งเนี่ยกินด้วย
<laughs> ปาร์ตี้ทุเรียน ชวนน้องมาปาร์ตี้ทุเรียน คอเลสเตอรอลไม่ต้องเป็นห่วง น้ำตาลไม่ต้องสนใจนู่นสวยอีกแล้ว
เอาสวยๆให้
ดิ มาดูดิ เปิดดิ
อันนี้สวยพี่ถ่ายคลิปอยู่ปะ
อืม
ถ่าย
อืม อื
อันนี้สวย
ม
สวยๆนี่เอาให้ลูกน้องจ้ะ
โอ้ต้องให้ของดีคนอื่นนะ
ใช่ค่ะ น้องจะยืนถือทำปกสรุปแล้วสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยว พี่เช็ดมือก่อน
หงจะอร่อยกับทุเรียนก่อนค่ะ
ไม่แน่นะคุณ ไม่ แน่หรอก แต่ปีหน้านี่